เมื่อสัญญาณไฟรูปกาน้ำมันเครื่องขึ้นโชว์ในขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่ นั่นแสดงว่ารถยนต์ของคุณเกิดความผิดปกติ เนื่องจากระดับน้ำมันเครื่องต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งน้ำมันเครื่องมีความสำคัญมาก เพราะหากน้ำมันเครื่องต่ำกว่าเกณฑ์ อาจทำให้เกิดการสึกหรอของเครื่องยนต์ได้ และสิ่งที่คุณควรทำคือ การเรียนรู้วิธีการตรวจสอบน้ำมันเครื่อง ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และวิธีการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนั้น ให้ทำขณะที่เครื่องยนต์เย็นจะดีที่สุด เพียงดึงเหล็กวัดระดับออกมาเช็ดคราบน้ำมันให้สะอาด ข้อห้ามคือไม่ควรใช้ทิชชู่มาเช็ดคราบน้ำมัน เพราะอาจจะเป็นขนติดที่ก้านเหล็กวัดระดับ และปะปนลงไปในน้ำมันเครื่องได้ จากนั้นก็เสียบก้านเหล็กกลับลงไปในตำแหน่งของมันให้สุด แล้วดึงออกมาในแนวดิ่ง ดูคราบน้ำมันที่ติดอยู่ปลายเหล็ก นั่นหมายถึงระดับน้ำมันเครื่องของรถยนต์
ซึ่งควรจะอยู่ในระดับขีดเดียวกับ F พอดี
หากน้ำมันเครื่องไม่อยู่ในตำแหน่งดังกล่าว ควรเติมให้อยู่ในระดับปกติ
และถ้าหากเติมมากเกินไป หรือเกินระดับ F ขึ้นมา
ก็จะทำให้เครื่องยนต์ของคุณมีควันขาวได้ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อเครื่องยนต์เช่นกัน ข้อสังเกตคือ
ถ้าน้ำมันเครื่องต่ำกว่าขีด F เร็วเกินปกติ
และตรวจไม่พบรอยรั่วในบริเวณพื้นที่จอดรถ แสดงว่าอาจมีปัญหากับเครื่องยนต์หลวมหรือใช้น้ำมันผิดเกรด ผิดประเภท เพียงปัญหาเล็กๆที่คุณมองข้าม ก็อาจทำให้เครื่องยนต์ของคุณเกิดความเสียหายได้นะครับ